วันนี้ผมจะมารีวิวปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ สายยางก็ยาวมากด้านปลายสายยางเขาก็มีตัวกรองให้กรองสิ่งสกปรกให้นะครับ ที่สำคัญราคาแค่ สามสี่ร้อย นี่ผมจะมาทำความสะอาดล้อรถหกล้อนะครับสกปรกมาก อันดับแรกผมก็จะมาเปลี่ยนใส่หัวสีแดงแล้วก็ทำการเปลี่ยนแบตก่อนครับ หัวสีแดงจะเป็นหัวที่ฉีดแรงนะครับนี่ แล้วก็ฉีดเข้าไปเลยแทบไม่ต้องถูเลยครับ พวกโคลนพวกอะไรนี่กระเด็นออกหมดเลย แถมเขามีกระปุกใส่น้ำยามาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำยาล้างรถมาใส่ หรือใครจะใส่ซันไลต์หรือว่าใส่อะไรก็ได้ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตีฟองนะครับ เป็นแค่น้ำยาล้างรถ ฟองอาจจะไม่เยอะนะครับ ก็ฉีดฉีดไปเลย หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนใส่หัวละอองฝอยนะครับ ฉีดน้ำยาออกไปเลย แรงมากเลยนะครับ ที่สำคัญแบตให้สองก้อนนะครับ แนะนำแบตสองก้อนเลย เพราะว่าจะได้สลับกันใช้ ล้างแค่ไม่ถึงนาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ฝนตกแบบนี้ล้างทั้งวันก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูล้อที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่สกปรกมีคราบน้ำมันคราบอะไร ซอกลึกที่เราเข้าไม่ถึงก็ฉีดได้นะครับ ฉีดเข้าไปเลย ฉีดปุ๋ยทางใบก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ เพียงแค่จุ่มสายยางลงไปในถังที่เราผสมยา ฉีดยาฆ่าหญ้า ฉีดยาเล้าวัวเล้าไก่เล้าควาย ยาฆ่าเชื้อครับ ช่วงนี้หน้าฝนเชื้อโรคมันมาเยอะ เราต้องฉีดยาป้องกันไว้ ช่างแอร์ก็เหมาะนะครับ เวลาขึ้นคอนโดชั้นสูงๆ หรือว่าทำงานบนหลังคาเนี่ย เราไม่ต้องไปต่อสายให้ยุ่งยากเลยนะครับ เอาตัวนี้ไปแค่จุ่มสายยางลงไปในถังที่เราเตรียมไป หรือว่าเป็นแบตเตอรี่สองก้อน แบตก้อนนึงก็อยู่ได้ประมาณ แปดสิบ นาทีนะครับ ที่เขาเคลมไว้ ผมลองแล้วก็ไม่เคยหมดสักครั้งนะครับ ส่วนมากเสร็จก่อน สิ่งที่เขาให้ไปก็มีหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของใส่อุปกรณ์ แล้วก็หัวฉีดแบบแรง แล้วก็แบบฝอยนะครับ สายยางก็ยาว แถมปลายสายยางก็มีตัวกรองให้ แบตเตอรี่ให้ไปสองก้อน สายสายชาร์จก็มีไปให้นะครับ คือได้ไปนี่คือจบเลย พี่ๆคนไหนสนใจกดดูที่ตะกร้าได้เลยนะครับ